กระดาษสวัสดีครับผมันก็สบายดีเลยครับผ,ผมเรีนเกมสเก็ตเ,เพื่อมาให้รอสาะพัฒนาดินกันเลยไปเออผมจุเดเลยว,ว่าผมดินอยู่นี่ครับเอ,อ้ยเกือบตกโอเครีสตาร์ทเป็นแบบเลิมไหมนะครับไปรีสตาร์ตเออเอ,อืมเข้ามานะครับไปไปดินเลยโอ,โ,อโอ้โหแห้งอยู่ไหน กินหน่งวนอย่างได้ถ้าพายอยากดินกับพี่มาสเก็ตกระดาษนะครับกำมนอยู่อ้าวความเงยตกจไดใดไปไปอืมอันตัง้งใจเลยนะครับยอเฝ้ายอมเฝ้าไว้ดีผมตัดมานะครับเพราะว่าผมแผลไลยเถื่อไปไปดินไป ผมก็เป็นช่องใหม่ๆนะครับผมก็แค่น่อง YouTube นะครับฝากติดตามมิเดอร์พ้อมลินนะครับติดตั้งใจลินนะครับอือไปทางไหนไปทางเดิมดีกว่าไปฝากติดตามกดไลค์ในเดอร์อยากให้ลินเกมยังกับลินให้ลินเดอร์ถ้าพวกถามพี่น้องอยากให้ลินเกมยังกับอ่าคอมเมนต์มาเดอ้อ ผมกับบูได้พัฒนาสัคมเม็นหมาแล้ผมก็ไเป็กก็ม e ืแค่ส่องเริ่มต้นเท่านั้นครับผมลงยูทูบโอเคถ้าปุ่มถ้าผปุ่มกับเบิรงไปนะครับผมจัดแฝงลยุะนะโอ้ยตกอีกแล้วปไปเลยไปเลยมอนี่านไปไปไปบอลเนี่โอ้ยบอลนี่บอลน่าทึ่ตัวย่านอุ้ยไปไปไปเลยเกมกับบอล ไปาาเป็นกิจกับเซิร์ว่าสก็จออฟฟี่กับเจอแมปนี้นะครับล่องนีนไปเลยขตดมวนโอ้มาาในี่แซงเว้ไปมึงเด้อม,มึงกูจ้องเว็บมึงได้เว้มาาในี่เติมราบักป่าผมก็เป็นายฟ,ฟี่โอ้มึงมาอะไรของมึงวะจะไม่เลยควายเสียนะายฟ,ฟี่เว้ยเสียเาย น้องสมได้ยินเสียงยังเหมืนก็กเสียงรบกวนแหละมันได้รบกวนแล้วก็เสียงพ่อแม่ยังเลือเพดไปไปไปเลยอุ้ยเกือบตกไปทุตอนกับเบิร์นะครับผมมีการผ่าไปจะไหนอีกบางวินิจที่ผมกระปากไหม่านผู้ชมกับเบิงไว้เมื่อได้ขับเลย โอเคเสียงแกมาแ้วไปอุ้ยอุ้ยุรับทัับทมึงไปไปไอ้เกมันมวนฮาเลยมวนให้วุ้ยเียงนี่ยุ้ยุ้ยุ้ยมกี่คนตกัานี่อยเหยกรุกไนไงอผมถัดไปพมันเห่นยนกเกินโอเคผมตามม่้ ผมก็ใส่ผมก็ใส่อัดวีดีโอแบบนั้นแหละแบบเซิร์ชในเพจตูนะผมใส่ผมติดตั้งในเพจตูแอปอัดวีดีโอนี่กำบังคับคามาในแถมผมบริบริษัดเก่งบมไในผมก็ลงทุนคุณก็เลาะบังคับบางที่อนาคตกะผม กาสีพัฒนานะครับให้ช่องดีขึ้นไปเรื่อยๆจังสิไม่คนเมืองไรนะใช่แ <c> ห <oughs> ละผลขุนกับเบิ้งไปเลยนะครับจะแพ้ยากเบิ้งกับเบิ้งนะครับจะแพ้ไอยากเบิ้งกับโบหุกับคุณนะครับไปไปเบิ้งเออเกมกังวนอยู่ไหเว้ย ทุกคนว,ว่าเกมนี่มันม,มวนอยู่ผมว่าเกมนี่มันม,มวนสุดล่ะเบื้องตีโอ้เกมนี่คือคักเลยโอ้ตายละโอ้ยตายแล้วไปไปไปตายอีกแล้ว,ลวจะไหนผมตัดแล้วครับโอเคผมตัดมาแล้วเพราะมัน่อยากขึ้นไปก็นี้นะเดี๋โอเคไป หามหอนหาจะพบเสร็จแล้วอีกครึ่งทางแทบส้มยังให้เล่นเกมยังแต่ห้ามให้เล่นเกมแบบแบบเข้าแบบเกมแบบเกมแบบสื่อนะครับเออแบบสื่อพุ่มกับมุยเนี่ยปันใดเนีนในโทรศัพท์พุ่มกับมุยเนี่ยปันใดมันก่าบักบักปันใดเพราะว่ามันเป็นแบบ แม่ขอแบบอ่อ,อยมันเป็นแบบเออยังเขินวะมันเป็นแบบยังมีเสียงมันจะเจอตอนตอนมังกรยิ่ยงยิ้มเบาเสียงมันจะเจอเออเสียงมันจะเจอบางทีก็มีเสียงหลบก,กวนนะครับเพราะว่าผมผ่าแบบบ่ไวชลืมแบบลืมก็ดอันัหนนะยังว่าคือหัว่ากดแบบเสียงหลบหามเสียงหลบก,กวนมันกดบันไดนะครับโอเคทุกคนกลับมึงไปเหลือนะครับผมเสีตายเลย หรือเงาระตายโอเคไปเบิ่งเลยๆนะครับโอเคผามานะครับเสเก็ตินดูได้ไว้คักอุ้ยไปไปไปทุกคนมาผมแต่งหง่ม่รู้ว่ครับ ผมกับเป็นคนหมากแต้มเงี้มในรับหนึ่งนะครับทุกคนจะสังเกตว่าบอลข้อเสือผมมันแบบทะลุนะครับแบบแบบว่ามันแบบบุกขักบาได้เห็นนะโออตกอีกแล้วมันโอเคผมดินไปหลยกระบ,บอกไปเลยนะครับดินไปหลยกระบ,บอกไปเลย,เลยผมส้มกับบงึงผมดินแบบว,ว่าฟังผมบอกไปเลยนะครับ ไปตองรับวังตรงนี้ดีโอเคผมขอตัดไปแลครับโอ้ยล่งงข,า,า,ไข,า,ขาไปไหนไปโอ้ขาไปสปี e บู o o s t s p นะครับโอ้ข้าวเดียวกับเจ้าเก่าพเซ็นะครับทุกคนทาเบิ่งไหนบ้างครับผมสีแล้วผมสลินแล้ว,ลวได้แล้วนี่ชนะแล้วนี่มึงไปเลยลนะครับ อาทุกคนกระเบิ่งไปเลยนะครับพอผมเจ็บขอบนิดหนึ่งผม,ม่อยากผ่าอะไนถ้าเบื่อพ่นสเปิดเพลงฟังครับโอเคสเปิดเพลงฟังนะั่นเอง ก okay. okay. oh, ี่หมวดนะครับเพีงเพีงที่ผมมักอ่าก็มามักมาได้แล้วโอเคอาจจะหออแหละอีกเกาะพื้นเส้นนะครับโอ้ยบางงานสงแล้วสั่งเด้โอ้ยต่อยอีกแล้วโอ้ยลืมเซ็กพอยตไปอะไรเซ็กพอยต์นี่แหละลืมเซ็กพอยต์บันนี้โอเคโอ้ยอุ้ยเกือบละโอ้ยข้าตัวระวังโดนจุ่มยังไงนี่เป็ส่วนเท่านะครับ เอาจริง<ม>ให้ลินแบบนี้กับให้กับคอมเมนต์มานะครับอ่ากำลังว่าู่แพ้ผมอุตส่าห์แตนี่มาแล้วก็เอามาใส่ในคลิปวีดีโอนี้ทุกว่ามันขากี่บอรครับเออจังไรมันก็ใส่ลินลินทไทเปโรลินนะครับไปหัสเดได้แล้วอีกสี่เปอร์เซ็นต์ไป ไปเลยเลยไปกันเลยกับฝากกดกับกับบวอาอีกเท่อนะครับกับฝากกด Subscribe กดติดตามเน่ไลค์กดไลค์แล้วคอมเมนต์มาใน่กเรินเกมยังโอเคโอเคแล้วแล้วตามทีพูดนะครับผมพี่หน่องยากให้เรินเกมยังไงไฮรินนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับโอเค นี่ห้าเบิงไปรอมียังน่โอเคนี่รอไปเส้นแล้วโอเคทำไปเบิงนะครับโอ้มีแฮมสเตอร์มังดินเก่งนะโอเคก่อนเข้าสิจบวิดีโอ,โอนี่เข้ากับไปลินบอลนั่นนะครับไปเลยโอ้ยโอ้ขักเลยก็หม, <c ười> ม,ม,มุนแต่่าเลนเดอร์แมมมซืซอว่าสเกตออปฟี โอเคครับถ้าเอาซื้อมาพิดกับข้อวแยนนะครับก็สีมวงน,นะครับอืมบางดีอ่าพอ,อ,อจบนะครับกิปนี้คอยคุ้นถูกคุนสอบดีนะครับบายบายครับ